ยังไงครับ
วอเขาล็อกหน่อยได้ไหมฮะลิกะ
นี่คุณจิ้นกันจริงไหมเนี่ย
ล็อกคอระวังนะลูก
กลับบ้าน
เออลิกาสอนสอนหน่อยไหมว่าต้องล็อกยังไง
โอ้
อะไรเอาอีกเอาอีกเอาอีกพี่
ไม่ต้องสอน
อ่าไหนท่าท่าตอนล็อกคอยังไง
ชอบ
ยังไงครับ
จริงๆแล้วนะคะท่าที่ถูกต้องเนี่ยคือการที่คล่อมไปข้างหลังค่ะก็คือนั่ง
เข้าไปข้างหลังนะฮะเข้าข้างหลังก่อนอ่า
นั่งเข้าไปข้างหลังแล้วขาสองข้างฮุกเข้าไปที่ขาค่ะ
ยังไงครับ
คือเอาขา
โอ้โหดีค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดีค่ะดี
เกี่ยวเขาไว้อ่ะเกี่ยว
เออ
อุ้ย ดีค่ะดีดี
ไปแล้วยังไงต่อ
เออ
แล้วยังไง
อะไร
แล้วไงฮะ
ใช่จากนั้นนะคะก็ทำการเอามือสอดเข้าไปใต้คอค่ะข้างหนึ่งข้างหนึ่งสอดใต้คอ
อ่ะข้าง
นี่เหรอครับ
อ่า
ทีนี้จับตรงแขนตัวเองค่ะ
จับตรงแขนตัวเองอ่า
เอาไอ้แขนอีกข้างมาจับแขนตัวเองอ่ะ
นะคะขอโทษนะคะ จับตรงแขน
อ่
อ๋อ
โอ้ย
า
คราวนี้อันนี้เอาไว้ข้างหลังหัวเขาค่ะ
ระวัง
เออล็อกล็อกหัวเขา
หลังหัวโอ้
โอ้ยเจ็บ
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆบีบค่ะ
ย ทำไมท่ามันน่ารักอ่ะ
เออ อันนี้เหมือนเหมือนกล่อมนอนยังไงไม่รู้นะฮะ รู้สึกไงฮะตอนนี้ยินฮะ
ไม่มันไม่เหมือนกันนะผมยังไหวอยู่เดี๋ยวลองล็อกดิลองล็อก
ล็อกจริงเลยเหรอ
ไม่เอา
เอาล็อกจริงเลย
เจ็บเปล่า
ช้าๆช้าๆช้าๆ
อย่าล็อก
เท้าขยับหน่อยเท้าซ้ายขยับหน่อย
เฮ้ย ยอมได้นะ
เป็นไงฮะ
ยอมได้นะ
อ่ะพอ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  แหม่ เออ
โอ้ย ท่านี้จริงๆแล้วมันอันตรายนะคะอย่าเอาไปใช้ที่บ้านเพราะว่า
เออไม่ดี
อ่า
ถ้าสมมติว่าเราล็อกแล้วไม่ปล่อยอย่างเงี้ยคนข้างคนที่โดนล็อกอะค่ะเขาอาจจะสลบแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้
พูดเอาอีกแล้ว เอา
อ๋อเออโทษนะฮะนี่คุณจะติดใจอะไรกันขนาดนี้ฮะ
เหมือนสนุกเว้ย
ผมดูดับเบิลยู
เฮ้ย
ดับเบิลยูอีมา
อยู่บ้านเขาเล่นกันอย่างนี้เลย
อ๋อ
คุณไปไปไปเล่นเองที่เตียงที่บ้านไหมอ่ะ
เออ
เออตรงนี้ไม่ต้องมาเล่นออกสื่อ
เออ
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย